ทำเอาแฟนละครใจสลายน้ำตาแตกไปตามๆกันสำหรับฉากจบที่ไม่สมหวังของละคร คุณหมีปาฏิหาริย์ บางก็อยากจุดไฟเผาช่องสามกันเลยทีเดียว งานนี้นักแสดงนำของเรื่องอย่างหนุ่มหน้าใสอิน สาริน ที่รับบทเต้าหู้ เลยขอออกมาเผยความรู้สึกที่มีต่อฉากจบของละครเรื่องนี้ว่า ถึงจะไม่ใช่ตอนจบแบบที่เราอยากให้มันเป็น แต่เรื่องราวความทรงจำที่ดีของเต้าหู้กับพี่นัทจะอยู่ในใจเราตลอดไป ขอบคุณเต้าหู้ที่พาความสุขมาให้พวกเราได้มากมายขนาดนี้ จะจดจำไว้อย่างดีเลยนะ